จังหวัดตราดเปิดชุดปฏิบัติการที่ ยี่สิบสาม บ้านไม้รูด ประชาชนคนชายแดน ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านหาดศาลเจ้าหมู่ที่สามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายสมศักดิ์จุฑาวงศ์ในอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมประชาชนตำบลชายแดนมีนาวาตรีศักดิ์ชัยศรีวิสัยหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ ยี่สิบสาม บ้านไม้รูดกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมในพิธีในวันนี้นาวาเอกชัยวัฒน์พัฒนพันธ์นายทหารส่งกำลังบำรุงศูนย์ปฏิบัติการชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดว่าที่เรือโทธนันชัยบุตรเสนนายทหารกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดโดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ได้มาเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมออกให้บริการตรวจคัดกรองก่อนอบรมในเชิงรุกป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการตรวจแบบ เอ ที เค โดยมีประชาชนในตำบลหาดเล็กจำนวน ห้า หมู่บ้านเข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน หกสิบ คนโดยใช้เวลาการฝึกอบรมจำนวน สาม วัน โดยการฝึกอบรมดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งการฝึกศูนย์จัดระบบป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้หน่วยเฉพาะกิจจัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนตราด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และตระหนักถึงภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนให้มีความสามารถในการป้องกันตนเองและหมู่บ้านจากภัยคุกคามทุกรูปแบบตลอดจนสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารได้เป็นอย่างดีมีประสิทธิภาพทั้งในภาวะปกติและไม่ปกติเพื่อส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครเพื่อสนับสนุนการฝึกอบรมของส่วนราชการในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ชุมชนตลอดจนการปลุกจิตสำนึกให้เกิดความรักหวงแหนพื้นที่ร่วมกันปกป้องและรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติเพื่อให้มีการผนึกกำลังประชาชนป้องกันชายแดนที่มีประสิทธิภาพมีโครงสร้างด้านการป้องกันหมู่บ้านมีการจัดระบบหมวดหมู่และมีการแบ่งมอบหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจนโดยการฝึกอบรมดังกล่าวนี้มีทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติภาคการออกสนามการฝึกอาวุธจากการยิงปืนท่าต่างๆรวมทั้งการนัดหมายแบ่งหน้าที่พร้อมในเหตุการณ์ต่างๆในช่วงเทศกาลที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันอีกด้วย News ยี่สิบสี่ ณัฐวุฒิ สวัสดิ์วารีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน